สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมคลิปวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีแก้ปัญหานะครับ ที่ว่าเคยบล็อกเพื่อนไปแล้วนะครับ แล้วเผลอไปกดลบนะครับ Messenger หรือข้อความของเพื่อนคนที่บล็อกไปนะครับ แล้วคราวนี้ค้นหาชื่อก็ไม่เจอแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าบล็อกไปแล้วนะครับ วิธีการกู้คืนนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้อัปเดตใหม่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้คือข้อความเพื่อนตัวอย่างนะครับ ที่ผมจะทำการบล็อก นะครับเนี่ยครับผมจะทำการบล็อกตรงนี้นะครับ จะบล็อกข้อความและการโทรครับ แบบนี้ไปเลยนะครับ แล้วผมกดลบไปด้วยเลยนะครับผม นะครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ข้อความเพื่อนที่อยู่บน Messenger จะหายไปแล้วคราวนี้นะครับ วิธีการกู้ให้แชทเขากลับมานะครับ ก็คือ ให้ไปที่มุมบนซ้ายมือครับรูปโปรไฟล์นะครับ คลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นให้ไปที่ความเป็นส่วนตัวครับผม หลังจากนั้นนะครับมาที่บัญชีที่ถูกบล็อกครับ บัญชีที่เราบล็อกอยู่นะครับ เขาจะไม่อยู่ใน list นี้นะครับ แล้วก็ที่เราลบไปด้วยนะครับ เขาก็จะมาโผล่ในบัญชีที่ถูกบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับให้คุณผู้ชมนะครับ คลิกเข้าไปตรงที่ บัญชีของเพื่อนนะครับ ข้อความของเพื่อนตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ถ้าขึ้นสีขาวเลิกบล็อกข้อความการโทรนะครับ อันนี้คือเขาทำการบล็อกอยู่แต่ถ้าขึ้นสีแดงอันนี้ยังไม่ได้บล็อกนะครับ ก็คือให้เรากดเลิกบล็อกข้อความนะครับ เรากดเลิกบล็อกครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นมาเป็นสีแดงคราวนี้นะครับ ก็กดออกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับ วิธีทำให้เพื่อนกลับมานะครับ ก็ให้เราค้นหาได้เลยครับ เนี่ยครับ สอนใช้คอมพิวเตอร์นี่ครับ ผมค้นหาก็มาแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ ส่งข้อความให้เพื่อนได้เลยนะครับ ที่เราต้องการจะ ส่งให้นะครับ นี่คือการกู้นะครับผม วิธีการปลดล็อก Messenger แล้วก็ที่กู้ข้อความที่ลบไปแล้วนะครับ ที่เผลอบล็อกแล้วเผลอกดลบไปด้วยนะครับ โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็ถ้าคุณผู้ชมเห็นว่านะครับคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับผมส่วนคลิปวันนี้สวัสดีครับ